สวัสดีครับหำตรง Channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มีของสวยของงามมา ฝากมานำเสนอพี่น้องคือเก่าครับนี่ครับ เป็นควายเผือกควายดอนนะครับ พี่น้องเนาะ เป็นควายเผือกควายดอนนี่ครับเป็นลูกสาวของแก้วฟ้านะครับ พี่น้องตัวนี้เด้อ เป็นลูกสาวแก้วฟ้านะครับ ตรวจสอบได้นะครับ มีเรามีหมองไปหมองมาชัดเจนนะครับบ่ชัดเจนบ่แมนบ่ซื่อนะครับคอกนี่นี่ครับ เบิ่งเพิ่นลำโตลำคิงเพิ่น หนาใหญ่คอเป็นสั้นเนี่ยนะครับ ผม คอเป็นสั้นเป็นสั้นนะครับ เขาแก้วนะครับ สวยเลย เนี่ย เอายางจักหน้อยครับผม ความสูงเพิ่นร้อย ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเกือบร้อยสี่สิบสองด้วยพี่น้องเด้อ ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเกือบร้อยสี่สิบสองนะครับ อายุสองปี สองปีเจ็ดเดือนนะพี่น้อง สองปีเจ็ดเดือนนะครับ ฟันคู่แรก ขึ้นแล้วได้ครึ่งเดียวนะครับ ขึ้นแล้วเพิ่งได้ได้ได้ครึ่งหนึ่งได้พี่น้องเนี่ยฟันฟันแท้เพิ่น โอ้ยถ่ายเพิ่นไหม ถ่ายบักนาวตัดคือเพิ่นว่าแล้วพี่น้องเลย คุณ เนี่ย เป็นลูกสาวของแก้วฟ้าเด้อผู้ใดหาสายแก้วฟ้าอู้ยบางแข้งบางขาเพิ่นพี่น้อง สายแก้วฟ้านะครับ เอาไปเฮ็ดแม่คอกแม่รักแม่บอกบ่บ่บ่ภาพได้เลยครับเด้อ เบื้องหน้าเพิ่นกะโหลกกระบาลบักใหญ่เด้อพี่น้องนี่ คุณนะ เป็นควายที่เชื่องนะครับจับจับจับได้เหรียญได้นะครับเด้อ หันท้ายได้ปะหันท้ายจักหน่อยกันนะ นี่ ให้เบื้องโดนๆนะครับ มีตัวเดียว อุ้ยคอไหม เอาชมท้ายหน่อยหนูเร็ว หางลาม คุณนะท้ายเพิ่นบักนาวตับ อันเออคุณนะเบื้องหางเพิ่นลาม คุณนะหางเพิ่น เลื้อยคอนะครับ เอายืนจัดท้ายเพิ่นเบิ่งกันนะบัดนี้ ท่าสวยๆกันนะ
มาเร็วเจ้าท่าที่สวยของเรา
เป็นลูกสาวแก้วฟ้า สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเกือบร้อยสี่สิบสองนะครับ อายุสองปีเจ็ดเดือนนะพี่น้องเด้อ เนี่ย ส่วนราคานะครับ ราคา ผมเปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเป็นราคาเปิดนะพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิด ราคานี่ ส่งฟรี ทุกจังหวัดนะครับ ราคานี่ส่งฟรีทุกจังหวัดนะครับ เนี่ยเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ด เด้อ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ด นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดมากระดิ่งนะครับ กด subscribe ให้นะมันเนี่ย <laughs> เป็นกำลังใจในการรับชมนะครับเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับผม